สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องมอนิเตอร์การสั่นสะเทือนอัตโนมัติ ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมเก็บประวัติความสั่นสะเทือนโดยใช้ Google Sheet นะครับสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ได้ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยผมได้ใช้ในส่วนของตัว Node MCU ครับ ESP 8266 Wi-Fi Module ครับที่จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของตัวบริการ Google Cloud ครับในที่นี้นะฮะเราได้ใช้ในส่วนของตัว Google Sheet ครับในการเก็บข้อมูลนะครับเป็นลักษณะของตารางฐานข้อมูลนั่นเองครับซึ่งข้อมูลที่เราเก็บนั้นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของการสั่นสะเทือนที่ได้รับมาจากตัวเซนเซอร์ Vibration Sensor นะฮะที่ติดอยู่กับพอร์ตของตัว นะครับNode MCU ESP 826 นั่นเองครับโดยตัว Node MCU ตัวนี้นะครับเราก็จะทำการใส่ SSID กับ Password รวมถึง API Key นะที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับ Google Cloud โดยใช้นะครับในส่วนของตัว Google Sheet นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันนั้นนะครับเราได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเพื่อดูนะครับประวัติการสั่นสะเทือนนั่นเองครับไม่ว่าจะเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นนะครับตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปยังตัว Node MCU ครับทำให้ตัว Node MCU ตัวนี้นะครับทำการส่งข้อมูลที่เป็นแพ็กเกจที่เราได้ทำการออกแบบไว้ผ่าน Google Sheet โดยใช้บริการของ Google Cloud นั่นเองครับเมื่อเก็บข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีในส่วนของวันเดือนปีชั่วโมงนาทีที่ได้เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นนะฮะแล้วก็ลักษณะของแรงสั่นสะเทือนครับเป็น 1 หรือเป็น 0 ครับแล้วก็ค่าการนับของแรงสั่นสะเทือนโดยในแอปนั้นนะครับจะทำการเก็บประวัติแรงสั่นสะเทือนที่ได้รับจากตัวเซ็นเซอร์นั้นภายใน 1 ชั่วโมงโดยใช้นะครับ Countdown Runner นะครับหรือว่านาฬิกานับถอยหลังที่อยู่ในแอปเองครับแต่ว่าถ้าเกิดพ้นจากเวลา 1 ชั่วโมงไปแล้วนะครับก็จะไม่ทำการเก็บข้อมูลฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะย้อนประวัติดูได้นะครับว่าใน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่เราได้ทำการเก็บประวัติใน2ตัวแรงสั่นสะเทือนนั้นมีทั้งหมดกี่ครั้งแต่ละครั้งมีข้อมูลอย่างไรบ้างเกิดนะครับในช่วงเวลาไหนกี่ครั้งนั่นเองครับและสำหรับการทดสอบครับก็ไม่เป็นเรื่องยากครับทีนี้เราก็จะมีในส่วนของตัว Node MCU ครับ ร่วมกับตัว Vibration Sensor นะแล้วก็ LED โหมดการทำงานครับถ้าเกิด LED สีเขียวตรงนี้ติดนะครับนั่นแสดงว่าแอปพลิเคชันนั้นกำลัง ส่งนะครับหรือว่าสั่งให้ตัว Node MCU นั้นทำการเก็บประวัติอยู่ภายใน 1 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิด LED ตรงนี้ดับนั่นแสดงว่าจะไม่มีการนะครับเก็บประวัติใน2แรงสั่นสะเทือนแล้วนั่นเองครับในที่นี้เราได้ทำการเชื่อมต่อกับ Micro C USB กับตัว Power Supply นะครับในที่นี้เราใช้ใน2ตัว USB Charger ขนาด 5 โวลต์ครับเสียบเข้ากับนะครับ USB Micro C ของตัว Node MCU ในที่นี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตในการเปิดไฟนะครับเข้าสู่ตัว Node MCU ของเราครับ นะครับเมื่อตัว Node MCU ของเรานั้นนะครับทำการจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยก็จะเห็น Vibration Sensor นั้นมีไฟ power ติดกับไฟ Signal นะครับตอนนี้ตัว Vibration เนี่ยยังไม่ส่งสัญญาณไปยัง Node MCU เพราะว่ามันยังอยู่เฉยๆนะครับไม่มีนะครับความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นนะครับในที่นี้ครับผมเราก็จะใช้ในส่วนตัวแอปพลิเคชันนะฮะที่เราพัฒนาขึ้นมาที่ชื่อว่า Vibration Monitor นะครับตรงส่วนนี้ครับ ซึ่งนะครับอันนี้ในที่นี้นะครับผมก็จะทำการเก็บประวัติไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบ จริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการลบออกแล้วนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะดูได้ง่ายผ่านแอปนั่นเองครับ ตัวหน้าตาแอปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว list view ครับที่จะทำหน้าที่ในการอ่านจากตัว Google Sheet โดยตรงนะฮะตรงส่วนนี้ นะครับซึ่งอ่านมาแล้วนะครับก็จะทำการ list view บนหน้าแอปให้เราได้เห็นว่านะครับเหตุการณ์หรือว่า event ที่เกิดขึ้นนั้นเป็น vibration ครับณเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นวันเดือนปี ชั่วโมงและนาที รวมถึงจำนวนครั้งนะที่เกิดณเวลานั้นนั่นเองครับสามารถเก็บประวัติได้ใน 1 ชั่วโมงโดยการกดปุ่ม start นั่นเอง หรือหยุดการเก็บประวัติโดยการกดปุ่ม stop ครับในที่นี้ครับผมแอปตัวนี้นะครับยังไม่เกิดการเก็บประวัติขึ้น ฉะนั้นครับเราก็คลิกที่ปุ่ม button start ที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างมือของตัวแอปพลิเคชันได้เลยครับ เมื่อกดเรียบร้อยครับก็จะขึ้นนะครับ เวลานะครับตรงนี้ก็จะนับถอยหลังและสังเกตที่ตัว Node MCU ครับก็จะมีไฟ LED สีเขียวติด นั่นแสดงว่ารับคำสั่งจากแอปตรงส่วนนี้นะครับว่าให้ตัว Node MCU เนี่ยทำการ จัดเก็บสัญญาณหรือตรวจสอบสัญญาณจากตัว vibration ครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะทำการลิงก์ผ่านนะครับ Cloud อินเทอร์เน็ตเลยไม่ได้ใช้ในวงแลนเดียวกัน ฉะนั้นตัวเครื่องตัวนี้ถ้าไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับที่ห่างไกลขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าถึงก็สามารถจะทำการเชื่อมโยงกับตัว Node MCU ซึ่งอยู่ที่หนึ่งนะครับทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นะครับโดยใช้เราเตอร์โดยนับสื่อกลางเป็น Cloud นั่นเองครับโดยใช้ Google Cloud ของ Google Sheet อีกทีนึงนั่นเองครับตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราจะลองนะครับให้ตัวเซ็นเซอร์นั้นเกิดแรงสั่นสะเทือนบ้างครับเดี๋ยวดูที่แอปตรงนี้นะครับแอปอ่านได้ 3 ค่า total นะครับตัวล่างสุดตัวนี้ขึ้นว่า total ก็คือจำนวนทั้งหมดที่ได้ทำการอ่านได้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองสั่นสะเทือนนะฮะหรือว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนกับตัวเซนเซอร์ครับ สักครู่ครับ หามุมก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้ผมได้ตั้ง offset ไว้นะครับ ถ้าสั่งเกิน 5 ครั้งนะครับมันจะส่ง สัญญาณมายังตัว นะครับ vibration โอเคครับมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น 4 นะครับ สักครู่ครับ มาแล้วครับ ในแอปนี้อาจจะ lag นิดนึงนะครับ สักประมาณ 2-3 วิ เพราะว่าเวลาอัปโหลดข้อมูลลง Cloud Google Sheet เนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลาในการตอบสนองจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฉะนั้นตัว Node MCU เนี่ยมันจะรอ response จากเซิร์ฟเวอร์สักพักหนึ่งก่อนสักประมาณ 2-3 วิ อันนี้คือเป็นของ Google Cloud อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะหน่วงเวลาตรงส่วนนี้ไว้ แล้วถึงจะอัปเดตข้อมูลผ่านทางแอปอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ขณะที่แอปอัปเดตเนี่ยเมื่อกี้เราก็จะเห็น ที่เป็นทาออสนะครับ อันเล็กๆสีดำสีดำๆเมื่อกี้ครับว่าเป็นเตือนว่ามีอีเวนต์เกิดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งอีเวนต์ที่เราเกิดขึ้นนะครับก็จะมีเห็นไหมครับวัน เดือนปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของชั่วโมงนาทีที่ทำการเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของ vibration ก็คือเมื่อเกิด vibration เกิดขึ้นครับ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้จะส่ง logic 1นะฮะไปยังตัว Node MCU นั่นเองครับ และในส่วนของเวลาของเราก็จะนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ ลองอีกครั้งครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิด task เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์อาจจะปรับให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าผมทำการตั้งไว้ว่า สั่น 5 ครั้งถึงจะส่งเข้าแอป เพราะว่าป้องกันสัญญาณรบกวนต่างๆ อย่างเช่นการติดตั้ง หรือว่านะครับแรงสั่นสะเทือนที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเองครับ ครั้งครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น list ที่ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านแอปตรงนี้เมื่อกี้นะครับ จากเดิมเราตั้ง ข้อมูลเก่าเนี่ยเป็น 3 ตอนนี้เป็น 8 แล้วเห็นไหมครับ total ตั้งแต่เวลาเท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ สามารถตรวจจับได้แล้วทั้งหมด 8 ครั้ง ณ เวลาอยู่ที่ประมาณผ่านไปประมาณ 4 นาทีนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการนะครับ หยุดชั่วคราวก่อน แล้วก็กดปุ่ม stop ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟ LED สีเขียวก็จะดับเลย นั่นแสดงว่าตอนนี้เราได้ทำการปิดในส่วนของการระบบมอนิเตอร์ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองสั่นดูครับ ลองสั่นดูครับ ตอนนี้เวลาหยุดอยู่นะครับ ปุ่ม start เป็นสีแดงครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า เราได้ pause เอาไว้หรือว่า stop เอาไว้แล้วนั่นเองครับ ก็จะไม่มีการตรวจจับ สัญญาณ vibration ได้อีกนั่นเอง จนกว่านะฮะ เราจะทำการ กดปุ่ม start อีกครั้งครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นไฟสีเขียวติดสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะทำการรวบรวมนะครับ สัญญาณการสั่นสะเทือนจากเซนเซอร์ได้อีกครั้งหนึ่ง และดูผ่านแอปได้อีกครั้งหนึ่งครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิด task เกิดขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ที่เป็น 9 แล้วนะครับ และในส่วนของตัว Google Cloud นะครับ Data Sheet เอ้ย Data Vibration ของเราซึ่งเป็น Google Sheet เห็นไหมครับ ก็จะเก็บข้อมูล list ลงมาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมดูผ่าน Google Sheet จาก Google Drive เลยนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็น Cloud อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสั่นดูครับเซนเซอร์แล้วจะเห็นมันจะขึ้นมาเป็นแถบเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว อันนี้คือ real time เลยครับ นอกจากเราสามารถดูผ่านนะครับGoogle Drive โดยใช้ Google Sheet แล้วนะฮะ ยังสามารถดูผ่านแอปได้ด้วยนะครับ ซึ่งแอปตรงส่วนนี้เราทำการใช้ API ในการอ่านในส่วนของ Data จากตัว Google Sheet ขึ้นมาโดยตรง และส่งให้กับ List View ซึ่งเป็น Object ของตัว Android อีกทีหนึ่งนั่นเองเพื่อโชว์ว่านะฮะตรงนี้เนี่ย มันได้นะครับเกิด vibration event ขึ้นมา แล้วก็ list ออกมาเลยว่า เกิดเมื่อไหร่ยังไงนะครับเป็นปริมาณเท่าไหร่จากนาทีจากเวลานี้ถึงเท่านี้นั่นเองครับ พร้อมกับเวลานับถอยหลังเพื่อทำการจับในส่วนของตัว vibration ตรงส่วนนี้นั่นเองครับ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัว ระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนโดยใช้ Node MCU ESP826 ร่วมกับแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android โดยใช้ Google Cloud นะฮะโดยใช้ Google Sheet เป็นฐานข้อมูล Database ในการเก็บค่านั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ